สุโขทัยเขาจัดปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ 510,000 ตัวเนื่องในวันประมงแห่งชาติค่ะ ที่แหล่งน้ำหนองบึงมูลของอำเภอกงไกรราชนะคะจังหวัดสุโขทัยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยค่ะท่านสุชาติทีขสุขเป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันประมงแห่งชาติประจำปี 2563 ค่ะตามมติคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมานะคะเป็นวันประมงแห่งชาติซึ่งกรมประมงได้มอบหมายให้หน่วยงานของกรมประมงทุกจังหวัดประสานกับหน่วยงานในพื้นที่ก็ได้จัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำแหล่งน้ำสาธารณะทั่วประเทศไทยค่ะตลอดจนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนนะคะแล้วก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนด้วยว่างดจับสัตว์น้ำทุกชนิด1วันก็คือวันที่ 21 กันยายน 2563 ซึ่งตรงกับวันประมงแห่งชาติด้วยค่ะการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในครั้งนี้ก็จะมีทั้งหมดนะคะมีปลาตะเพียน
ครับ อ๋อ
250,000 ตัวปลาบึกอีก 10 ตัวรวมทั้งสิ้นนะคะ510,000 ตัวค่ะ
อันนี้ถาม
ค่ะ
คุณจิตรพรนะฮะคุณแบ่งออกไหมว่าอันไหนปลาบึกตัวเล็กปลาบึกตัวใหญ่
ยากเลยค่ะทานอย่างเดียว
ถ้าปลาบึกตัวเล็กจะบอกว่าปลาบึกแต่ถ้าปลาบึกตัวใหญ่จะปลาบึกอันนี้เล่นนิดนึงนะฮะ
เดียวค่ะ อันนั้นก็ใหญ่ไป
คือปลาบึกเนี่ยเป็นสัตว์อายุยืนนะฮะการปล่อยในลำน้ำธรรมชาติเนี่ยจะสามารถเรียกได้ว่าอยู่กับคู่ลำน้ำได้นานพอสมควรเลยทีเดียวเคยเห็นสูงสุดเนี่ย10
ค่ะ ค่ะ
กว่าปีเนี่ยตัวใหญ่พอๆคุณเลยนะ
อ๋อเหรอคะ
อันนั้นปลาบึก
อันนั้น
แต่ตอนนี้ปล่อยปลาบึก
ก็ใหญ่ไป
โอเคโอเคฮะ
อันนี้อาจจะ ตัวน้อยหน่อย
<laughs> พอแล้วนะฮะ